สวัสดีครับ วันนี้บ่าวสน พามาเที่ยวงานโคมแสนดวง ที่ลานเจ้าแม่นะครับ ชม บรรยากาศกันนะครับ มีเป็นเสียงเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ขอถวายความนอบน้อม แด่องค์พระแม่เจ้าจามเทวีปฐมบรมกษัตรี แห่งนครหริภุญชัย ขอถวายความนอบน้อมถวายความเคารพ เจ้าบ้านเจ้าเมืองอันมีนามว่าเจ้าพ่อเทโวสุริโย และขอยินดีต้อนรับกับพี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่าน
นี่อยู่บริเวณลานเจ้าแม่นะครับ
เดินทางมาถึงจากลานอนุสาวรีย์เทศกาลโคมหลากสีเมืองลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อย ส่วนของจำนวนโคมนะครับที่เพิ่มขึ้นจากวันแรก ที่มีผู้มีศรัทธาทุกท่านได้มาร่วมถวายโคมแด่องค์พระนางจามเทวีนะครับ เราก็ได้จัดงานเทศกาลโคมมาอย่างร่วมสิบกว่าปีนะครับ
โคมใหญ่
นี่อยู่บริเวณลานเจ้าแม่
ปีนี้เป็นปีหนึ่งนะครับ ที่ ทุกท่านได้มาร่วมงาน อย่างคึกคักพอสมควรนะครับถือว่าเป็นในช่วงที่จะเป็นช่วงต้นของเทศกาล
มาเที่ยวชมกันได้นะครับ
ครับสำหรับทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็บูชาโคมกันเรียบร้อยเข้าไปเขียนชื่อเขียนคำอธิษฐานที่การงาน ธุรกิจการค้าการขายก็เขียนลงไปนะครับคำอธิษฐานคำอวยพรต่างๆเขียนเสร็จแล้วนะครับก็นำไปขอพร
มาเที่ยว ชม
เจ้าแม่ผู้แห่อนุสาวรีย์กันก่อน
งานโคมแสนดวงนะครับ
ขอพรคือพรท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนา จากนั้นก็ ทุกลูกที่ทุกท่านได้นำมาถวาย นะครับก็จะมีการกล่าวคำถวายและก็ทำพิธีถวายโคมเจ้าแม่นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้โดย
มาเที่ยวชมกันได้นะครับ
และก็ขอประชาสัมพันธ์เรียนเชิญทุกท่านร่วมงานประเพณียี่เป็งเมืองลำพูนนะครับในวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีการ แข่งขันนะครับประกวดโคมลอยประเภทนักเรียนประเภทประชาชนทั่วไปโคมแฟนซีนะครับที่จะจัดขึ้นณศาลา